สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์อาเซียน โดยเรื่องนี้นะคะก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ โดยมีสื่อสื่อหนึ่งของเวียดนาม ได้ออกมาเปิดเผยว่าวินรับจ้างของไทยนั้น ต่างจากวินรับจ้างของเวียดนามอย่างมาก ซึ่งผู้โพสต์นะคะ ก็ได้มีการกล่าวไว้ว่า วินมอไซค์ของไทย เขามีระเบียบเรียบร้อย และมีจิตสำนึกในการให้ผู้โดยสารต่อคิว เพื่อที่จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย และเริ่มเหมือนญี่ปุ่นเข้าไปทุกที เพราะพวกเขามีอารยธรรม วัฒนธรรม และการพัฒนาที่คล้ายกัน ฉันเคารพคนไทยจริงๆ ที่พวกเขาไม่เคยทิ้งวัฒนธรรมที่พวกเขาได้ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน โดยเรื่องนี้นะคะก็ได้มีชาวเวียดนาม บางคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เกี่ยวกับโพสต์ดังกล่าว ที่มาโพสต์บอกว่าวินไทยกับวินเวียดนามต่างกันมาก เหมือนโพสต์ไม่ให้เกียรติประเทศตัวเอง เอาแต่โพสต์ยกย่องประเทศอื่น ซึ่งนั่นก็คือประเทศไทยนะคะ ซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้นะคะก็ได้บอกไว้ว่า ที่คุณโพสต์ว่าไทยเริ่มเหมือนกับญี่ปุ่นเข้าไปทุกที แต่ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นเขาไม่มีวินรับจ้างเลยนะ คุณจะโพสต์เปรียบเทียบแบบนี้ได้ยังไง บางคนก็บอกว่าสำหรับฉันที่เป็นคนเวียดนาม ฉันมองว่าวินที่ประเทศไทยนั้น แตกต่างจากวินเวียดนามจริงๆแหละ เพราะฉันเคยไปสัมผัสมาแล้ว วินที่ไทย เขามีจิตสำนึก มีอารยธรรม ใครมาที่หลังต้องต่อคิว พวกเขาจะไม่ให้ลัดคิวเลย แม้แต่ยายแก่ๆ เขามาทีหลังฉัน เขายังให้ต่อคิวเลย บางคนก็บอกว่า ไทยเหมือนญี่ปุ่นตรงไหน ไทยตามหลังญี่ปุ่นเยอะมาก จากที่ฉันดูแล้ว มันแทบจะเทียบกันไม่ได้เลย ว่าไทยกับญี่ปุ่นจะเหมือนกัน และเรื่องนี้นะคะผู้โพสต์ก็ได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ที่ฉันบอกว่าไทยกับญี่ปุ่นเริ่มเหมือนกันทุกที ฉันหมายถึงอารยธรรม วัฒนธรรมของพวกเขาต่างหากล่ะ โปรดอ่านโพสต์ให้ดีก่อนนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ฉันเห็นด้วยนะ ที่ผู้โพสต์ได้เปรียบเทียบระหว่างวินมอไซค์รับจ้างของไทยกับเวียดนาม เพราะจากที่ฉันดูแล้ว วินที่ไทย เขาคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสาร และพวกเขานั้นก็ไม่เอาเปรียบผู้โดยสาร และจะคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา ไม่เหมือนที่เวียดนาม บางทีก็ไม่สวมหมวกนิรภัยด้วยซ้ำ แผ่นป้ายบางคันก็ไม่ติด ขับเร็ว โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเลย บางคนก็บอกว่าไทยจะไปเทียบอะไรกับญี่ปุ่นล่ะ ถ้าพูดตามตรงนะ ฉันคิดว่าไทยยังเด็กกว่าญี่ปุ่นเยอะเลย ไม่เห็นจะเหมือนกันตรงไหน หลังจากเรื่องนี้นะคะ ก็ได้มีชาวเน็ตไทยได้เข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ โดยได้กล่าวไว้ว่า ไทยเรามีญี่ปุ่นเป็นต้นแบบ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเทียบเท่าหรือเหมือนญี่ปุ่นทุกอย่างนะ เพราะสังคมวัฒนธรรมของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าถ้าไทยเด็กเวียดนามก็ยังไม่เกิดหรอก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่เหมือน เหมือนเลยแหละ ไทยเอาญี่ปุ่นคือต้นแบบ บางคนก็บอกว่าไทยปรับปรุงพัฒนาตามสภาพความเหมาะสมและความต้องการของประชาชน คือเมื่อถูกร้องเรียนหรือด่าก็ปรับปรุงนั่นแหละ ไม่ได้ตามตูดใครไปเสียทุกเรื่อง บางคนก็บอกว่าเหงียนเปรียบไทยกับญี่ปุ่นว่าเหมือนเด็กกับผู้ใหญ่ แต่ถ้าเทียบกับเหงียนนะ เหมือนอสุจิรอเกิดเลยนะ บางคนก็บอกว่าคนญี่ปุ่นมักจะพูดเสมอว่าไทยกับญี่ปุ่นคือบ้านพี่เมืองน้องกัน ไม่ว่าจะสื่อไหนสื่อไหน เวลาไปสัมภาษณ์ คนญี่ปุ่นมักจะพูดเสมอว่าไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้อง บางคนก็บอกว่าไทยยอมรับอย่างไม่อายเลย ว่าเรารับญี่ปุ่นเป็นต้นแบบที่ดี มีวินัย เพราะเราเป็นมิตรกัน มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน และก็ได้มีคอมเมนต์มาต่อท้ายด้วยนะคะ บอกว่าใช่เลยค่ะ เราจำได้พวกการต่อแถว ต่อคิว หรือการยืนชิด ริมขวาสำหรับการขึ้นบันไดเลื่อนสำหรับคนที่ไม่รีบ เว้นทางซ้ายให้คนที่รีบรีบเดินผ่านไปก่อน อย่างนี้ดีมาก บางคนก็บอกว่าเคยเห็นคลิปวิดีโอนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถูกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเวียดนาม ขับมอเตอร์ไซค์ตามอย่างไม่ละสายตา นักท่องเที่ยวเดินไปทางไหน จะล็อกเป้าขี่ตาม เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวใช้บริการตัวเองให้ได้ บางคนก็บอกว่าหมายถึงความมีระเบียบวินัยที่ค่อนข้างตามแบบญี่ปุ่นในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่จะเป็นแบบญี่ปุ่นเลย you know บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเวียดนามค่อยๆพัฒนาครับ อย่าเร่งมาก เป็นห่วง เขมรมันจะตามลำบากนะ บางคนก็บอกว่าพี่วินไทยยกระดับถึงขั้นเป็นนายแบบโฆษณามานานแล้ว แถมเสื้อวินไทยกลายเป็นตราสินค้าสัญลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ไปในหลายประเทศ บางประเทศเช่น ญี่ปุ่นให้พนักงานเสิร์ฟหนุ่มๆใส่เสื้อวินไทยให้บริการอย่างภาคภูมิใจ เป็นสิ่งแปลกใหม่และทำให้คิดถึงประเทศไทยที่หลายคนเคยมาสัมผัสและเกิดความคุ้นชิน บางคนก็บอกไว้ว่า เคยไปเที่ยวเวียดนามสิบกว่าปีที่แล้ว ทุกคนเร่งรีบ ไม่สนใจกัน หน้านิ่วคิ้วขมวด เหมือนพร้อมจะบวกตลอดเวลา อย่าไปถามหาระเบียบเลย สี่แยกต่างคนต่างข้าม ไม่มีใครยอมหยุด แต่เขาก็ไม่ชนกันนะ แตรรถบีบเสียงดัง จนหูจะระเบิด บ้านเราฆ่ากันตายเพราะบีบแตรใส่กัน ยืนรอข้ามถนนที่ฮานอย อย่าหวังนะว่าเขาจะจอดให้ ต้องข้ามทั้งๆที่รถเต็มไปหมดนั่นแหละ พอเราเดินลงถนน เขาจะหลบเราเอง คนละเรื่องกับไทยเลย บางคนก็บอกว่า วินสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะได้รับการอบรมเข้มข้น ต้องมีจิตอาสา สาธารณะ ซื่อสัตย์ แต่งตัวเรียบร้อยตามสมควร เน้นความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ บางคนก็บอกว่า วินไทยต่างจากเวียดนามตรงความมีระเบียบ มีการควบคุมโดยภาครัฐ และที่อุบัติเหตุบนถนนไทยมีสูง แต่ละครั้งก็ร้ายแรงกว่า เพราะความเร็ว เวียดนามไม่มีระเบียบในการขับรถ จึงต้องมีความระมัดระวังสูง ใช้ความเร็วไม่ได้ อีกทั้งสภาพถนนก็ไม่อำนวย บางคอมเมนต์ก็ได้บอกไว้ว่า ไทยเราเอาญี่ปุ่นเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่บอกว่าเราเทียบเท่าญี่ปุ่น เหงียนพูดไม่คิด ตัวเลขสถิติหลายอย่างของเหงียนก็ไม่น่าเชื่อถือ บางคนก็บอกว่าประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้เราเจ็บปวด เสียผลประโยชน์ไปบ้างก็ตาม แต่เราก็ทำเพื่ออนาคตที่ดี เมื่อคนเวียดนามยังเย่อหยิ่งจองหอง ไม่ยอมรับความจริง เวียดนามก็จะยังจมปลักอยู่กับอารยธรรมเดิมๆตลอดไป และน่าเสียดายที่มีคนแบบนี้ในเวียดนามเป็นจำนวนมาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ อี พี นี้ แต่ก่อนอื่นแอดก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาที่แอดเล่ามานี้ มันอาจจะทำให้บางท่าน คิดว่าแอดพูดเนื้อหาไม่ได้มีสาระ หรือเบี่ยงเบนไปในทิศทางอื่น แอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป แอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม หรือกดเข้ามาชมคลิปของแอด แอดก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ